สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดTrader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคน Happy Morning World สวัสดีนะคะ วันอังคารแสนสุข ตื่นขึ้นมามีความสุขตื่นขึ้นมา รับทรัพย์รัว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 สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ ขอบคุณทรัพย์ภายในที่ไหลหลั่งพรั่งพรูด้วยบารมีในทานศีลสมาธิสติและปัญญา ขอบคุณทรัพย์ภายนอกที่ไหลหลั่งพรั่งพรูนะคะ ด้วย อาชีพที่สุจริตเนาะด้วยการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่เสมอๆ เปิดโอกาสดีๆให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ขยันหารักษาดีนะคะคบมิตรที่ดีก็จะทำให้เรานะคะ เดินไปในทางที่ดีนะคะ ทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณมหาปัญญาเนาะมหาสมบัติที่ไหลหลั่งพรั่งพรู ขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณอะไรเอ่ยขอบคุณลมหายใจนะคะ ลมหายใจเข้าออกที่เป็นแหล่งสร้างพลังชีวิตให้กับเราสร้างพลังจิตให้เรานะคะผู้ใดเนาะ อยู่กับลมหายใจทั้งวันได้นะคะผู้นั้นก็จะมีสติมีสมาธิเกิดปัญญา แล้วก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกความฝันทุกความปรารถนาที่เป็นจริงดังปาฏิหาริย์นะคะ เราจงเป็นคนที่กล้าฝันนะคะทุกคน กล้าฝันแล้วก็กล้าที่จะลงมือนะคะทำให้ความฝันความปรารถนาเราเป็นจริง แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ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  ความรักนะคะ ความเมตตาขอบคุณมิตรภาพจากกัลยาณมิตรทั่วจักรวาลนะคะ ที่พวกเราได้มีโอกาสได้รู้จักกันไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณความรักความเมตตาจากจักรวาล ขอบคุณขอบคุณนะคะ มหาจักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณเนาะ ทุกการเรียนรู้นะคะต่างๆแล้วก็ขอบคุณบุญคุณจากคุณพ่อคุณแม่จากครูบาอาจารย์นะ ทุกคนนะคะ ที่สอนสั่งเราให้เป็นคนดีให้มีความรู้ แล้วก็ขอบคุณนะคะดวงจิตดวงใจดวงนี้ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะทุกคนค่ะ พูดแค่นี้ทำแค่นี้นะคะพูดดีคิดดีนะคะกระทำดีก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆในชีวิตของเราวันนี้ครูแอนนี่นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความสมหวังความมั่งคั่ง ร่ำรวยนะคะทุกคน เนาะสำหรับเทรดเดอร์เข้าเทรดที่ไรนะคะก็มีแต่กำไรทั้งวันทั้งวันนะคะทุกคนทุกเทรดมีแต่กำไร ส่วนนะคะเพื่อนๆเนาะที่อยากฝึกฝนนะคะเรียนรู้ ทำอาชีพการเป็นเทรดเดอร์นะคะก็สามารถ ทัก inbox มาได้เลยนะคะMTM The Professional Academy of Trader นะคะ มีโค้ชครูพี่เลี้ยง พร้อมที่จะส่งต่อนะคะวิชาเสกเงินตลอด 24 ชั่วโมงนะคะให้ผู้คนทั่วโลกใบนี้นะคะ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศเนาะ แล้วเรานะคะ ระบบการเรียนของเรานะคะ สอนทั้งวิชาทางจิตสอนทั้งนะคะวิชาเสกสร้างนะคะ อาชีพเอาขึ้นไปอีกลุกขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปอีกหน่อย ขึ้นไปอีกข้างนะคะขึ้นไปอีกข้าง ขึ้นไปอีกนิดลูก ขึ้นไปลูกขึ้นไปน้อง น้อง น้องขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไป70ไป70ลูกไป70ไป70ไป70ลูกไป70 62ไปอีกนิดลูกไปอีกหน่อยลูก ไปอีกนิดลูก ชนไม่ชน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  ชนไม่ชนนะคะชนไม่ชน ไปอีกนิดลูกอ่ะชนไม่ชน ชนไม่ชนลูกชนไม่ชน อ่ะชนหน่อย ชนหน่อย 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 ขยับเขยื้อนช้ามาก นะช้าอีกนิดลูกอีกนิดลูกอีกนิดลูกอีกหน่อยลูก อีกนิดลูกอีกนิดอีกนิดขึ้นไปอีกนิดอย่าพึ่งลงมา นะคะนี่ก็คือ <laughs> นี่ก็คือนะคะ <laughs> นี่ก็คือ <laughs> เนาะมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะ เงินมันหาง่ายแบบนี้ล่ะค่ะทุกคน กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์เนาะ เงินมันวิ่งไล่นะคะสวนสนามกันแบบเฮฮาปาร์ตี้เนาะ ขอให้นะคะ พวกเราทุกคนเนาะ มีเขาเรียกว่ามีความรู้นะคะกับมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์ เราอยู่ที่ไหนเนาะ เราก็สามารถที่จะสร้างกำไรได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ 1เนาะการเป็นเทรดเดอร์นะคะสำคัญที่สุดหัวใจการเป็นเทรดเดอร์นะคะทุกคน ก็คือ1นะคะหัวใจการเป็นเทรดเดอร์ ก็คือนะคะ ฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆเนาะจากประสบการณ์ของครูแอนนะคะ ครูแอนนี่เนาะ ที่ทำธุรกิจสร้างชีวิตสร้างครอบครัวนะคะสร้างรายได้เนาะอยู่ในต่างแดนมากกว่า 20 ปีนะคะทุกคน ทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะในวงการสุขภาพเนาะแล้วก็ ตั้งแต่ปี 2000 นะคะ 2008 แกรนก็นะคะได้มีโอกาสเรียนรู้การเป็นนักลงทุนนะคะเข้าซื้อนะคะหุ้นต่างๆในตลาดหลักทรัพย์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ส่วนใหญ่ซื้อหุ้นที่ เป็นบริษัทในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทั้งหลากหลายต่างๆเนาะ แล้วก็นะคะ หลังจากนั้นเนาะ แกรนก็มีโอกาสได้มารู้จักนะคะวิชานี่แหละเทรดเดอร์นะคะซึ่งครูบอกเลยวิชานี้คือมันมหัศจรรย์ที่สุดเลยนะคะทุกคน มหัศจรรย์สุดๆเนาะเพราะว่าเราสามารถซื้อขาย ซื้อก็ได้ขายตอนนี้ก็ได้นะคะสมมติว่าตอนเนี้ยนะคะ เราคิดแล้วว่าอ๋อมันมาชน63ละมันไปไม่ไหวละอ้าวเราก็ นะคะบริหารจัดการนะคะเอ๊ะทำไม เราก็เซลล์นะคะถ้าเขาลงไปข้างล่างสุดเอ้ยลงไปไม่ได้แล้วเราก็บายก็ขึ้นเราก็ทำกำไรนี่คือนะคะ มหัศจรรย์ของอาชีพเทรดเดอร์นะทุกคน หัวใจของเขาก็คือ1ละนะคะเราต้องมี mindset ที่ดีเนาะเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะสร้างเป้าหมายมีระเบียบวินัยนะคะ จดบันทึกทุกวันทุกวันนะคะ บันทึกแผนการเทรดบันทึกตัวเลขเนาะ แล้วก็นะคะทำอะไรต่อนะคะ แล้วก็เราต้องมาเรียนรู้เทคนิคการเทรดนะคะ หลังจากเรียนรู้เทคนิคการเทรดเสร็จนะคะทำอะไรต่อนะคะ เพื่อนๆทุกคน เราก็ต้องนะคะ รู้จักการบริหารจัดการที่ดีนะคะ ทุกการลงทุนเนาะต้องบริหารเงินนะคะว่าเนาะถ้าสมมติว่าเราผิดทิศทางนะคะ เราเสียมากเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าเขาไปถูกเนี้ยเหมือนตอนนี้ถ้าจะออกเซลล์นะคะ เราต้อง เรียนรู้วางแผนว่าเราจะเก็บกำไรกี่จุดนะคะ อย่างวันนี้เนาะมีข่าวดังนะคะ ในตลาด Forex เนาะครูก็จะถือนี่แหละค่ะ ถือขึ้นไปนะคะ จะถือขึ้นไป ถือรอนะคะ ช่วงข่าวออกเนาะก็ถึงจะ ปิดกำไรนะคะทุกคน นี่ก็คือเนาะหัวใจการเป็นเทรดเดอร์นะคะ อยากเรียนรู้นะคะ ฝึกฝนการเป็นเทรดเดอร์ที่ดีนะคะ ก็สามารถทัก แม่มดTrader มาได้เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย รักรักรักทุกคนค่ะ ทนหรือไม่ทน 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 รอปิดช่วงบ่ายค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ เอาปิดเถอะเนาะ